เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ มันเป็นวันครบรอบ 1 ปีครับ ของเกมที่มีชื่อว่า Indigo Park ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเกมที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะ และในเมื่อเกมนี้มันครบรอบ 1 ปีพอดี ทางผู้พัฒนาเกมนี้ครับ เขาจึงทำการเปิดเผยตัวอย่างใหม่ ที่เป็นตัวอย่างแรกของ Indigo Park Chapter 2 ให้เราได้ดูกัน และในวันนี้ครับเราจะมาเจาะเนื้อหา พาไปยังสถานที่ใหม่ๆ และก็คาดเดาว่าในอนาคตของเกมนี้ มันจะไปยังทิศทางไหนกันนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย แต่ก่อนอื่นครับเหมือนเดิมเลยนะ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปดูคลิปต้นฉบับก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์อย่างเดียวเลย บอกว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในแผนที่ที่เราจะได้ไปลุยใน chapter 2 นะครับ เนาะโอเค เริ่มมาครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ เป็นการบ่งบอกว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่รกร้าง ซึ่งเราก็รู้กันดีเนาะว่า ใน Indigo Park เนี่ยมันเป็น สวนสนุกที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้แล้วนะ ดังนั้นสภาพมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คือจะมีใบไม้ปกคลุมไปหมดนะครับ แล้วก็พื้นที่เนี่ยก็ดูพังทรุดโทรมเป็นอย่างมากนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้ครับยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่า พื้นที่ที่เราจะไปกันต่อใน Chapter 2 นี้จะมีชื่อว่า Oceanic Odyssey นะครับ นี่เขียนตรงนี้เลยนะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ฟินลี่อยู่นั่นเองนะครับ ดูเหมือนว่า Chapter 2 ทั้ง Chapter จะเน้นไปในทิศทางของอควาเรียมอย่างเดียวเลยนะครับ จริงๆแล้วใน Chapter แรกเนี่ยมันก็ไปโฟกัสที่ พื้นที่ของมอลลี่คนเดียวเหมือนกันนะครับ ใน Chapter 2 เนี่ยก็จะมาโฟกัสที่พื้นที่นี้กันบ้างนะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสภาพของอควาเรียมทั่วไปเลยเนาะ ก็คือจะมีเป็นตู้ปลานะครับ ถึงอย่างนั้นครับ ปลาในตู้ปลาไม่เหลืออยู่แล้ว ซึ่งมันก็ make sense เนาะ เพราะว่าในตัวเกมได้บอกเอาไว้ว่า เรื่องราวที่ตัวเอกได้มาที่นี่เนี่ย มันห่างจากในตอนที่ Indigo Park ปิดไปแล้วถึง 8 ปีด้วยกัน ปลามันอยู่ไม่ได้หรอกครับ หรือไม่ก็อาจจะโดนกินโดยฟินลี่ไปแล้ว ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือสวนสนุกแห่งนี้มันมีอะไรที่มากกว่าสวนสนุกทั่วไปนะครับ เพราะว่านอกจากสวนสนุกแห่งนี้ มันจะมี merchandise ขาย มีการแสดงเวที แล้วก็มีเครื่อง attraction ให้เล่นนะครับสวนสนุกแห่งนี้ยังมีอควาเรียมอยู่ด้วย เป็นการรวมกันที่แปลกแต่ว่าน่าสนใจดี แต่ว่าหลังจากนี้ครับมันจะมี เหตุผลอยู่นะครับว่าทำไมพื้นที่นี้ถึงมีอควาเรียมได้นะครับ ไปกันต่อเนาะ ตรงนี้ครับเป็นจุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งจุดด้วยกัน จะสังเกตว่าด้านขวามือนะครับจะมีชุดดำน้ำอยู่นะครับ ซึ่งหลายๆคนทำการคาดเดาเอาไว้ละว่ามันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องใส่เพื่อลงไปในน้ำนั่นเอง คือมันก็เป็นคำถามที่สงสัยมาตั้งนานแล้วล่ะ ว่าถ้าในเกมนี้มันมีตัวละครที่อยู่ในน้ำแล้วเราไม่ได้อยู่ในน้ำเนี่ยมันจะน่ากลัวยังไง ซึ่งไม่ต้องอะไรมากนะครับเขาบังคับให้เราลงน้ำนะครับ อารมณ์มันจะคล้ายๆกับเกม Sharks and Minnows นะครับที่ผมเคยเล่นไปแล้วก่อนหน้านี้ ก็คือเราดำน้ำไปแล้วก็คอยหลบไม่ให้ฟิลลี่เนี่ยมองเห็นเรานะ อันนี้คาดเดาว่าน่าจะเป็นในทิศทางนั้นนะครับ ซึ่งสำหรับใครก็ตามที่รู้สึก panic หรือว่าเป็นโรคกลัวสัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้น้ำเนี่ย chapter นี้บอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับ โอเค ไปกันต่อเนาะ นี่ครับ นอกจากอควาเรียมแล้วเนี่ย อันนี้ผมคาดเดานะ พื้นที่นี้ยังมีมากกว่านั้นครับ คือมันไม่ได้มีเพียงแค่สัตว์ในน้ำแน่ๆ มันต้องมีสัตว์ที่ อยู่บนบกบ้างนะครับ เขาก็เลยทำการจัดเป็นสวนแบบนี้ให้เราได้เห็นกันนั่นเองนะฮะ นี่แล้วก็จะมีนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะ ความจริงแล้วตรงนี้จะเป็นตู้นะครับ แต่ว่าเหมือนว่ามีสัตว์ประหลาดบางตัวนะครับ อาจจะเป็นสัตว์ทั่วไปนี่แหละ หรือว่าอาจจะเป็นสัตว์ทดลองก็ได้ทำการหลุดออกมาจากตู้กระจกนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะ แต่ว่ามันจะมีป้ายมาสคอตของลอย แล้วก็มอลลี่มอคอลนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นตู้ของลอย หรือว่าตู้ของมอลลี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ต่อมาครับ อันนี้น่าสนใจอยู่พอสมควรเลย มีอะไรให้พูดถึงค่อนข้างจะเยอะเนาะ เรียงไปตั้งแต่ซ้ายยันขวาเลยนะครับ ด้านซ้ายมือสุดจะเป็นตู้ของเพนกวินครับ ซึ่งก็ปิด อันนี้ก็ <laughs> make sense อยู่แล้วนะฮะ ต่อมาจะเป็นป้ายคัทเอาท์ของลอยเนาะ ซึ่งเราเคยเห็นลอยแล้วก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้อะไรมาก ถัดมาอีกนิดนึงนะครับ จะมีป้ายเขียนว่า River Otter ครับ ซึ่งก็จะมีป้าย Otter นะครับอยู่ด้านบนด้วยเนาะ แล้วก็จะมีจอนะครับที่มีแลมลี่อยู่ในนั้นนะฮะ แต่ว่าที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับก็คือด้านขวามือนี้ครับ ดูเหมือนว่าคุณไอแซคอินดิโกผู้สร้าง Indigo Park เนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์ด้วยกันครับ นั่นคือ Indigo Wildlife Initiative นะครับ หรือว่า IWI อันนี้ผมพูดมั่วเนาะ เป็นโครงการที่คุณอินดิโก้เนี่ยจะนำสัตว์มาไว้ในสวนสนุกแห่งนี้นะครับ ซึ่งประเด็นก็คือจำคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำได้ไหมครับ อ่ะไม่ต้องอะไรมากผมโชว์รูปเลยละกัน คือรูปนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปการทดลองของมอลลี่มอคอลเนาะ โดยเขาเนี่ยทำการนำยีนส์นะครับของนกแก้วมาทำการดัดแปลง และทำให้มันเติบโตกลายเป็นมอลลี่อย่างที่เราได้เห็นกัน ผมคิดว่าการทดลองเหล่านี้จุดเริ่มต้นมันก็มาจากโครงการ Indigo Wildlife Initiative นี่แหละครับ เหมือนกับว่าคุณอินดิโก้นั้นเขาอยากจะเปิดโครงการนี้ เพื่อนำการซุกซ่อนการทดลองเอาไว้ครับ และเขาก็ทำการนำสัตว์หลาย ๆ อย่างที่ได้มาจากทางรัฐบาลเอ่ยทางสวนสัตว์เอ่ยเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นมาสคอตนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ผมคิดว่า make sense ที่สุดแล้วนะนะครับ แล้วก็อีกมุมนึง อันนี้น่าจะเป็นอีกมุมนึง เพราะว่ามันมีเพนกวินตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีป้ายIndigo Wildlife นะครับ Initiative เนี่ยมันคือตรงเนี้ยนะครับ ก็คือทำการมองอีกมุมนึงเฉยๆนะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คืออ่านตรงนี้ไม่ออกอยู่แล้วนะ ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ตัดมาที่ตรงนี้ครับ จะเป็นตู้ปลาของปลาคาร์ฟนะครับ เป็นปลาคาร์ฟหลากสีหลากสันที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละ ผมไม่อยากจะเรียกชื่อตรงๆของมันนะ มันอาจจะดูเป็นคำหยาบได้นะฮะ แต่ว่าที่น่าสนใจเลยก็คือนี่ครับ จะสังเกตว่าด้านบนนี้นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าเป็น door hatch นะครับ หรือว่าประตูที่ ดึงขึ้นดึงลงน่ะ มันก็เป็นไปได้ว่าตัวของเรานั้นจะต้องดำลงไปเอาของในนี้ แล้วก็กลับขึ้นมานะครับ ไอ้ตู้นี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ แต่ว่าตู้ที่มีฟินลี่อยู่นั่นแหละ มันน่าจะได้ทำแน่ๆนะครับ เอาจริงพอมาพูดถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ผมอยากจะพูดถึงสัตว์ประหลาดใต้น้ำซะเหลือเกินนะ ความจริงแล้วสัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้น้ำมันมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่ง และมันต่างจากการเจออะไรอย่างอื่นมากๆเลยครับ อย่างเช่นในกรณีถ้าเราเจอผี หรือว่าเจอสัตว์ประหลาดที่อยู่บนดิน ความเร็วของเราที่เราสามารถวิ่งหนีได้ มันก็อาจจะใกล้เคียงหรือว่าเท่ากันกับสัตว์ประหลาดที่วิ่งไล่เรามา เพราะว่าทั้งเราและตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยมันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราหนีสัตว์ประหลาดในน้ำและเราอยู่ในน้ำด้วยเนี่ยทุกอย่างมันจะตรงกันข้ามเลย คือเราเนี่ยจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะ แต่ว่าฉลามหรือว่าฟินลี่หรือว่าตัวอะไรที่อยู่ในน้ำเนี่ย พวกมันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยกับมัน และมันจะเป็นสภาวะที่ประมาณว่าเราจะแทบหนีมันไม่ได้อะมันจะแสดงถึงความอึดอัดใจ และด้วยสภาวะที่อยู่ในน้ำนะครับ มันจะไม่มีเสียงประกอบ ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นนะมันจะมีเสียงแค่บรุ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 บอย่างเงี้ย มันก็จะสร้างความกดดันให้กับเราอย่างมากเลย เอาจริงๆแล้วความหลอนที่อยู่ใต้น้ำเนี่ย น้อยเกมเท่านั้นนะที่ทำในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าการที่ Mascot Horror เกมนี้ได้มาแตะแนวความหลอนแบบนี้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจดีครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางเดินเนาะ ซึ่งหลายๆคนบอกว่ากราฟิกสวยขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ ส่วนตัวแล้วผม ไม่ได้เห็นความแตกต่างขนาดนั้นคุณผู้ชมบอกหน่อยแล้วกันนะว่ากราฟิกมันสวยขึ้นไหมนะครับ แต่ว่าเรื่อง shader แสงตกกระทบลงมาเนี่ยอันนี้ถือว่าดีขึ้นจริงนะฮะ แล้วก็นี่ครับ นี่คืออีกมุมหนึ่งเนาะที่เราได้เห็น ป้ายของ Otters นะครับ แล้วก็มีทีวีของแลมลี่นั่นเองนะฮะ ทักทายเรานี่ แล้วก็นี่ครับ ฟินลี่ มาแล้วนะฮะ ซึ่งผมชอบดีไซน์ใหม่นี้มาก อันนี้ดีไซน์ใหม่นะครับทุกคนถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูดีไซน์เก่านะครับ คือมันจะมีความเป็นมังกร มากกว่า Sea Serpent นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมีความเป็น Sea Serpent และน่ากลัวมากๆเลยละฮะ บอกได้เลยว่าถ้ามันไล่ล่าเรานะครับ โอ้โห ขนลุกขนชันอย่างแน่นอน และนี่แหละครับ คือ Indigo Park Chapter 2 นะครับ คือด้วยความที่เป็นตัวอย่างสั้นนะเนาะ เรายังไม่สามารถพูดอะไรได้มากนะครับ แต่ว่าในตอนนี้ก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเขาลุยกับ Chapter 2 แล้วจริงๆ และคาดว่าปีหน้าเราน่าจะได้เล่นกันนะครับ และคุณผู้ชมล่ะ ตื่นเต้นหรือเปล่ากับ Indigo Park Chapter 2 ครับ ลองบอกผมมาหน่อยละกันเนาะ คุณคิดว่า ฟินลี่จะมาในรูปแบบไหน เกมมันจะน่ากลัวมากน้อยเพียงใดก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยละกัน แต่จนกว่าจะถึงวันนั้นครับ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมมาอีกเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในอนาคตละกัน แต่สำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม